พอออกแล้วดีขึ้นเยอะค่ะ ตาสวยขึ้น แล้วก็การใช้ชีวิตก็ง่ายขึ้น ไม่มีอะไรมาบัง ชื่อกิ่งแก้วเทพสุขค่ะ มาจากลาวเลยค่ะ มาตัดชิ้นเนื้อตรงหัวตาค่ะ มันโตขึ้นตามอายุค่ะ แล้วก็มีเลือดออกด้วย มองไม่ค่อยเห็น แล้วก็เวลาถ่ายรูปก็ลำบากนิดนึง มันอยู่ใกล้ดวงตาเกินไปค่ะ ก็เลยอยากได้ หมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ก็เลยมาหาคุณหมอ คุณหมอเขาแนะนำให้เอาออก พอออกแล้วดีขึ้นเยอะค่ะ ตาสวยขึ้น แล้วก็การใช้ชีวิตก็ง่ายขึ้น ไม่มีอะไรมาบัง ถ่ายรูปอะไรก็สบายค่ะ ไม่ต้องหลบกล้องแล้ว อยู่ตั้งแต่เกิดอะค่ะ พอออกแล้วมันก็โล่งๆ รู้สึกดีเลยค่ะ ดีมากเลย แนะนำนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามีแผลหรืออะไรที่อยู่ใกล้ดวงตา แนะนำมาหาคุณหมอเฉพาะทางดีกว่าค่ะ เราจะได้แบบรู้สึกปลอดภัยขึ้น ทำและดีค่ะ ดีจริงค่ะ มีอะไรมาหาคุณหมอชัดแจ๋วเลยค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic.